านของกองร้อยทหารพรานที่ 3506 นะคะก็ได้มีการร่วมกันกับฝ่ายปกครองตำรวจที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะก็มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้าเมืองมาด้วยค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ 3506 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวของหน่วยว่ามีการตรวจพบแรงงานต่างด้าวจำนวน 30 คนด้วยกันทางหน่วยก็เลยได้มีการจัดกำลังพลจำนวน 1 ชุดปฏิบัติการร่วมกันกับฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยเข้าตรวจสอบบริเวณบ้านบราเดเหนือตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากจากการปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะพบว่า มีแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 30 คนลักษณะการกระจายตัวไปยังร่มไม้บริเวณดังกล่าวนะคะก็แฝงตัวอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นนั่นเองอ่ะคุณผู้ชมก็สอบถามแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เนี่ยเขาให้การว่าได้ลักลอบข้ามแดนมาตามช่องทางท่าข้ามธรรมชาติในพื้นที่ของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะก็มีการจ่ายเงินให้กับนายหน้าที่ฝั่งประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเนี่ยคนละ 20,000 บาททางหน่วยก็ได้มีการเข้าจับกุมแล้วก็ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะนำตัวผู้ที่กระทำความผิดทั้ง 30 คนเนี่ย ส่งให้กับทางโรงพยาบาลท่าสองยางตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยวิธีตรวจแบบ ATK ผลการตรวจเป็นลบทั้ง 30 คนจากนั้นก็มีการนำตัวผู้กระทำความผิดนั้นส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ภาพซ้ำของคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณเครือข่ายข่าวที่ส่งข่าวเข้ามานะครับในพื้นที่ชายแดน ภาพซ้ำที่เราเห็นเกิดขึ้นปัจจุบันนี้คือ 1. คนนำพา ส่วนมาก 1-2 วันนี้ถ้าพามาทางรถหลบหนีการจับกุมตามด่านต่างๆที่หน่วยความมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดความมั่นคง
ค่ะ
แหกด่านก็มีพาไปบาดเจ็บก็มีพามาอดข้าวกลางป่าก็มี
ค่ะ
พามาแล้วมาปล่อยลอยแพก็มี โดยผู้นำพาเองหรือนายหน้าไม่ได้รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น การออกอากาศของเรานะครับทั้งโซเชียลมีเดียและทางด้าน on air เนี่ยถึงสหภาพทางด้านชายแดนฝั่งตะวันตกขอให้พี่น้องฝั่งนู้นนะครับฟังข่าวนี้แล้วดูไว้ดีๆว่านอกจากเราจับกุมแล้วยังมีการดำเนินคดีฝั่งเราก่อนนะครับ
ค่ะ
ถึงจะส่งกลับดังนั้นพี่น้องครับช่วยรอสักนิดให้สถานการณ์ทางฝั่งของประเทศท่านและประเทศเราเนี่ยสงบลงก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยสงครามฝั่งนั้นและเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บฝั่งเราก็จะมีการเปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งจะดีกว่าทำกระบวนการเช่นนี้และจะเกิดภาพซ้ำที่เราต้องมานำเสนอท่านผู้ชมดูเกือบทุกวันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นการสูญเสียเงินของท่านเองโดยใช่เหตุด้วยนะคะ
ถูกครับ อันนี้ 20,000 ต่อหัว
ยังไม่ต้องคิดอะไรเลย 20,000 เนี่ย 30 คนก็ 600,000 บาทคุณ
โดยปกติทั่วไปอยู่ที่ 20,000 ถึง 28,000 นะครับแล้วก็คนนำพาจะได้ค่านำพาอยู่แต่ว่าในคราวนี้เองก็คงจะขยายผลต่อไปนะครับ
ค่ะ